ครับวันนี้พบกับช่างรองสยกับเตาเฮงรวยดี วันนี้เรามาพบกับรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับส่งพี่เยาวราชที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนะครับเดินทางวันพุธพฤหัสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท่อหนาพิเศษนะครับ เป็นท่อ สิบห้า มิลนะครับเผาสองระบบนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าเตาธรรมดานะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นตัว สองพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ ก็จะเป็นรุ่นท่อหนาพิเศษเหมือนกันนะครับ ส่งที่จังหวัดนะครับ สุพรรณบุรีวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ จะเป็นท่อรุ่น สิบสอง นิ้ว รุ่นใหญ่มากนะครับผมนะครับเผาได้สองระบบเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเตาควันน้อยนะครับ ก็ส่งพี่มนตรีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะไปให้น้องบาวานะครับที่สระบุรี อ่าจะเป็นวันพุธพฤหัสหน้านะครับจริงแล้วเสร็จพรุ่งนี้แต่ว่าช่างนะครับฟอกไตมีมีคิวไปส่งนะครับ ได้แค่อาทิตย์ละสองวันนะครับ ตัวนี้ก็นะครับถ้าใครส่งบริษัทขนส่งก็สามารถส่งได้เลย อย่างตัวนี้นะครับมารับเองนะครับ ก็จะอีกประมาณ สี่ห้า วันก็จะได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไปชลบุรีไม่เอ่ยนามนะครับเจ้าของไม่ให้เอ่ยนามนะครับขอปิดเป็นความลับตัวนี้เป็น สองพันสี่ร้อย รุ่นพิเศษ ใครสนใจนะครับ อยากจะใช้บริการกับช่างรองสยทีมงานเตาเฮงรวยดี ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ชื่อนี้ไว้ใจได้ครับผม